ฝึกปุ๊บมีงานปั๊บ ตอนช่างปูกระเบื้องปูทางสู่อนาคต
ภาคธุรกิจการก่อสร้างนะครับ ปัจจุบันนี้ขาดแคลนแรงงานช่างปูกระเบื้อง เพราะฉะนั้นทางบริษัทได้ร่วมมือกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เพื่อที่จะได้เสริมช่างให้มากขึ้น
ปัจจุบันที่พักอาศัยของประชาชนส่วนใหญ่ก่อสร้างจากวัสดุคอนกรีตซึ่งการตกแต่งภายในและภายนอกจะนิยมใช้กระเบื้องเป็นส่วนประกอบการก่อสร้างที่พักอาศัยที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นทำให้ผู้ประกอบอาชีพด้านช่างปูกระเบื้องขาดแคลนกรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้จัดทำหลักสูตรการฝึกอบรมและจัดทำมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติในอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างเพื่อให้แรงงานมีความรู้ความสามารถสอดคล้องกับความต้องการของตลาดและเป็นอาชีพที่สร้างรายได้เป็นอย่างดี
กรมพัฒนาฝีมือแรงงานมีหลักสูตรฝึกอบรมงานช่างปูกระเบื้อง ซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน เพราะว่ามีการก่อสร้างที่อยู่อาศัยมากมาย รายได้คิดเป็นตารางเมตร ไม่ต่ำกว่าตารางเมตรละ500 บาทขึ้นไป ฉะนั้น ผู้เข้ารับการฝึกอบรมเมื่อฝึกเสร็จแล้วจะมีงานทำและมีรายได้สูงอย่างแน่นอน ฝึกปุ๊บมีงานปั๊บ
ขอเชิญผู้สนใจเข้ารับการฝึกอาชีพกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 9 พิษณุโลก ฝึกปุ๊บมีงานปั๊บ